สวัสดีจ้า มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเข้าสวน หักข้าวโพด อืม หักข้าวโพดต้มขายมื้ออื่น ข้าวโพดเราพอเก็บอีกแล้วนะ แก่บ่พร้อมกันดอกข้าวโพดก็ได้ อืม อันนี้อันใหม่ กำลังเป็นฝักสวยๆเลย เดี๋ยวก็ได้ขายอีก แม่ม นาย มาเบิ่ง ตายตายตายสองต้น
เป็นหยังล่ะ หมา
เอ้อ กูเงิดหลายว่ะ อื
หมาเหรอเนี่ย
ม เบิ่ง
อืม
ก็เสียดายแท้ อืม สองต้นเลยนะ ขาคอมันเลย ทำไมเบิ่ง ข้าวโพดกำลังอันนี้ หมามาเหยียบ เออ หักเลย เสียดาย เออ
ได้อยู่
เฮ้ย มาสูนให้หมาแท้ว่ะ เขาซุมื้อละ สี่โมงเหรอ เออ เออ ค่ำแล้ว น้ำผักชีกูเด้นั่น
ตีได้มันบ่มีผักว่าต้น
มันขึ้นอยู่
โอ้ยผักชีอยู่สูงอะ
มันหยังบ่ขึ้นดี
ไม่หาเลย
ก็หญ้าขึ้นเนาะ <laughs> แบบนี้เดี๋ยวซ้ำนี่ ช่างหมา ยังยังล้อมสวนไว้วะ ฮะ ไผตู้อยู่ไสไผสิซื้อ บ่อนเบี้ยมันบ่หลาย หมา หมาเหยียบฟักข้าวโพด เหยียบต้นข้าวโพดหักเฮ้ยนี่มันหลาย <laughs> สิฆ่าหมากัน มันจะฆ่าหมาแล้วนะ อืม อืม ผลงานของเรา เอาไปต้ม ต้มขายมื้ออื่น นะ กะปิมัน กะปิ อืม กะปิเป็นขีดไหม ร้านนั่นดิ ร้านขายพริกแกงไก่มีบ่ คือเขาเฮ็ดใส่อันนี้ไว้ไหม เออรีบเบิ่งเด้มื้อเช้าเขาขายอยู่นะ อือฮึ